เกตดูบางท่านบางคนเนี่ยมีที่นาเป็นร้อยร้อยไร่
พระบารมีมีเรื่องที่
ป้าเสื้อสวยมากเลยสีเหมือนนี่ เห็นไหม นักข่าวบังคับไปพูดเรื่องแจกข้าวนี่เขาบอกอยากให้น้ำเข้านา
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับเซเว่นอยู่ด้านหน้าแต่ศูนย์สาธิตหันหลังใส่กันนะครับวัดกันระหว่างเซเว่น รวมกันซื้อรวมกันขายผลผลิตนะครับกำไรแบ่งปันกันในอดีตก็เป็นผู้บริหารของโรงสี ไปซื้อของที่ศูนย์สาธิตเราเราแก้ปัญหาโดยการสร้างโรงสีชุมชนเรื่องเรื่องน้ำเลยครับ ปัญหาตอนนี้เนินปอคือปัญหาปฏิบัติแล้วเกิดปัญหาก็คือ ชะลอผลผลิตนะครับโดยฝากข้าวไว้กับ ฉางของกลุ่มที่มีแต่ให้เราใส่ big bag ครับ จะต้อง big bag อย่างนั้น big bag นั้นมีปัญหาครับทำไม่ได้ครับข้อปฏิบัติใส่ถุงใหญ่ๆครับแล้วมาเรียงเรียงเรียงกันไว้ ถ้ามี big bag จะต้องมีตัวรถยกอีกกลุ่มก็ไม่มีตังค์ที่จะไปซื้อรถยกนะครับแล้วมันยากมากที่จะกรอกข้าวในใส่ big bag มันไม่เหมาะสมนะครับนโยบายอยากให้ท่านไปแก้ใช้ฉางกลุ่มได้ไหมกลุ่มมีฉางพันกว่าตันเนี่ยไม่ได้ใช้เลยครับ จ่ายเงินสมทบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปล้านกว่าบาทแล้วก็ยังไม่ได้ใช้ครับ ถ้าไปแก้นโยบายตรงนี้นะครับให้เราใช้ไปกับยุงของกลุ่มนะครับชะลอการขายข้าวที่ให้กลุ่มพันละห้านะครับท่าน พันห้าต่อตันนะครับตันละพันห้านะ ถ้าแก้แก้เรื่อง big bag ออกไปได้แล้วก็เราใช้ฉาง กลุ่มจะได้ประโยชน์มาก ไม่มีเสียเบี้ยบ้ายในทางพูดง่ายๆผมก็อยู่ในวงการข้าวมา
การชะลอขายข้าว เวลาข้าวออกตลาดมาก กระทรวงพาณิชย์มีนโยบายให้ ชะลอการขาย โดยให้ สถาบันเกษตรกรอย่างพวกเราหรือเกษตรกร ตัวคนเดียวคนเดียวตันละพันห้าร้อยบาทนะครับเพราะฉะนั้น
มีระยะเวลาการเก็บถ้าเราไม่ใส่ big bag เรากองพื้นนานๆครับจะมีปัญหาเรื่องความชื้นจากพื้นที่เข้าสู่
แต่ว่าธกสบอกเทไว้เป็นกองกองไม่ได้ต้องใส่ถุง เพราะบางครั้งพอแล้งไม่มีข้าวให้เก็บเกี่ยวถ้าเก็บเกี่ยวก็ไม่ได้บางทีน้ำท่วมไม่มีข้าวให้เก็บเกี่ยวถ้าเก็บเกี่ยวก็ไม่ได้เพราะน้ำท่วมต่อไปนี้กระทรวงพาณิชย์เสนอใหม่ยกเลิกของเก่าเอาห้าร้อยกับห้าร้อยมาบวกกันเป็น หนึ่งพัน เรียกว่าค่าบริหารและปรับปรุงคุณภาพต่อไปนี้จะเก็บจะเกี่ยวไม่เกี่ยวน้ำจะท่วมฝนจะแล้งเอาไปไร่ละ หนึ่งพัน คนละไม่เกินยี่สิบไร่ การขายข้าวเวลาข้าวออกเยอะมันจะได้ไม่ดำออกมาเต็มตลาดแล้วราคามันตก
ท้องที่ท้องถิ่นพี่น้องนะครับ ก็ ทุกคนทราบดีครับได้วังจีใต้ไปถึงโพทะเลต่างๆเนี่ยประตูทั้ง ขั้นบันไดที่เรากั้นลำน้ำยมเนี่ยถ้าทำได้เสร็จเนี่ยตั้งแต่ท่าแหมาจนสามงามมาจนถึงโพทะเลเนี่ยถ้าเรียบร้อยเนี่ยอย่างน้อยๆเราจะมีน้ำชะลอไว้ในน้ำลุ่มน้ำ
ร้องทุกข์อะไรก็แล้วแต่ครับมามอบกันตรงนี้ได้เลยนะครับเชิญเลยนะครับเชิญครับ
อ๋อมีมีลาย มีลาย เป็นลายลาวเลยฮะ ลาวพระเจ้าหมื่นแปดเลย
ท่านรองนายกอุณรัฐมนตรีเดี๋ยวถ่ายรูปไปให้พ่อค้า เย็นฉ่ำชื่นใจ
ใบเตย โอ้โห แล้วก็สีสันสุดยอด ข้างในสีขาวกับสีเขียวข้างนอกกล่องสีแดง ช้อนสีม่วง ร้อนมาก
ตาเชียนเหรอตาเชียน
ยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
ตาเชียน
ลุงไปรับใครมา
ปั่น
เองฮะ เอง ลุงทำเองหรือไปรับเข้ามา ปั่นเอง ปั่นเอง โอ้โห
หลังจะตรวจงานเสร็จ อากาศมันร้อนครับอุปกรณ์ในการตรวจงาน